หมออรรถพรนะครับ วันนี้ก็มีเรื่องที่น่าเศร้านะครับ ก็คือว่า แม่เนี่ยเขาเพิ่งคลอดลูกออกมานะครับ แล้วก็ในช่วงแรกมีกระดูกไหปลาร้าหักนะครับ แล้วก็ต่อมาก็มีการติดเชื้อในปอดนะครับ แล้วก็มีถ่ายเป็นเลือด แล้วก็เสียชีวิตนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ ในในในเหตุการณ์ครั้งนี้นะฮะ แต่ว่าเราก็มาดูในข้อมูลทางการแพทย์นิดหนึ่งนะครับว่า ในกรณีของเด็กที่มีเขาเรียกเพิ่งคลอดออกมาเนี่ยแล้วก็มีกระดูกไหปลาร้าหักเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ เอ่อเรามาดูว่าจริงๆแล้วเนี่ยอัตราการเกิดไหปลาร้าหักนะครับในเด็กที่เพิ่งคลอดเนี่ย ก็เจอไม่เยอะนะครับนะอย่างเช่นประมาณสัก ศูนย์จุดหกสี่เปอร์เซ็นต์ ในคนในเด็กที่เกิดเนี่ย หนึ่งพัน คนนะครับแต่ว่ามันจะมีอยู่สองตัวเลขด้วยกันนะครับตัวเลขแรกก็คือโอกาสที่จะคลอดยากนะครับเขาเรียกว่าเป็น shoulder dystocia shoulder คือว่าหัวไหล่ เด็กคลอดยากนะครับซึ่งจะเจอได้ประมาณสัก ศูนย์จุดสาม ถึง สองเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าคลอดยากแล้วเนี่ยแล้วมีโอกาสที่จะกระดูกหักเนี่ยก็ จะมีน้อยกว่านะครับ เรามาดูกันก่อนว่าเด็กที่โอกาสในการเกิดไหปลาร้านะครับกระดูกไหปลาร้าเนี่ยเขาเรียกว่า clavicle นะครับ กระดูกไหปลาร้าหักก็คือ clavicle fracture นะครับหรือว่า fracture ของ clavicle นะครับกระดูกไหปลาร้าหักเนี่ยโดยปกติแล้วนะถ้าเราสงสัย สมมติคลอดลูกออกมาปุ๊บแล้วเนี่ยนะครับเด็กบางคนอาจจะไม่รู้นะครับบางคนมีการคลอดยากเด็กมาปุ๊บแล้วเนี่ยสิ่งที่อาจจะรู้ได้ตั้งแต่แรกก็คือว่าอย่างเช่นหนึ่งกดและเจ็บนะครับบางคนอาจจะมีส่วนนูนๆบางคนอาจจะไม่ค่อยขยับแขนข้างนั้นนะครับซึ่ง ถ้าหากว่าเกิดข้อสงสัยนะครับนะเราก็มักจะเอาไปเอ็กซเรย์ไปถ่ายรูปนะฮะเราก็จะเห็นฟิล์มแบบที่ในรูปเนี่ยนะครับจะมีเอ่อ ตรงตรงกระดูกไหปลาร้าเนี่ยนะครับมันจะแต่ปกติมันต้องต่อกันเขาเรียกว่ามันจะมี continuity กันนะฮะแต่ว่าถ้ามันเกิดแตกหรือหักกันเนี่ยก็คือว่ามันจะ loss continuity ก็คือว่าไม่ติดต่อกันนะครับ ในกรณีของคนที่มีกระดูกไหปลาร้าหักเนี่ยนะฮะมันจะมี study ว่า ปกติแล้วเนี่ยอาจจะเจอข้างขวามากกว่าข้างซ้ายเล็กน้อยนะครับประมาณ ห้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับในข้างซ้ายประมาณสัก สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็เจอสองข้างก็ประมาณสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ ถ้าเราเจอกรณีที่เป็นอันนี้จะเป็น study นะครับที่เกี่ยวกับ neonatal clavicle fracture หรือว่ากระดูกหักนะฮะ ก็ อันนี้เขาจะมีตัวเลขอยู่ที่ประมาณสัก ศูนย์จุดหกสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับในคนไข้ หนึ่งพัน คนนะครับเราก็มาดูว่าในการหักของกระดูกไหปลาร้าเนี่ยนะครับไหปลาร้าเนี่ยเขาจะแบ่งเป็นสามส่วนด้วยกันส่วน medial คือส่วนด้านด้านด้านในนะครับแล้วก็ middle คือส่วนตรงกลางเลยแล้วก็ด้านข้างนะครับปกติแล้วเนี่ยไหปลาร้ามักจะหักตรงกลางมากที่สุดประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับหลังจากที่กระดูกไหปลาร้าหักเนี่ยการรักษาส่วนใหญ่ก็ โดยส่วนใหญ่ไม่ต้องมีการผ่าตัดนะครับเพราะว่าไหปลาร้าเนี่ยมักจะสามารถที่จะติดได้เองโดยเฉพาะในเด็กเนี่ยจะติดง่ายนะครับแต่แค่ว่าอาจจะต้องมีการประคับประคองก็คือว่าไม่ให้มีการขยับในช่วงประมาณสักสองอาทิตย์หรือสามอาทิตย์แรกนะครับโดยการใช้ผ้าพันหรือเป็นสลิงแบบนี้นะครับนะหลังจากนั้นเอาผ้าออกปุ๊บก็อาจจะพอขยับขาขยับขยับแขนได้บ้างละแต่ว่าไม่ไปจับหรือว่าไม่ไปตรงจุดที่มันโอกาสที่จะเจ็บได้ง่ายนะครับแล้วก็โดยปกติแล้วเนี่ยกระดูก fracture clavicle เนี่ยหรือว่าไหปลาร้าหักเนี่ยมักจะหายเองได้แล้วก็ไม่ทิ้งเอ่อ complication หรือว่าพยาธิสภาพใดๆนะครับโอกาสที่จะเกิดปัญหาอย่างเช่นหักตรงนี้ปุ๊บแล้วไปทำให้เกิดเอ่อเส้นประสาทขาดนะครับ brachial plexus injury หรือว่าเส้นประสาทตรงแขนขาดเนี่ยหรือว่าได้รับบาดเจ็บเนี่ยเจอน้อยมากนะครับเพราะฉะนั้นโดยปกติแล้วเนี่ยถ้าเป็นเรื่องของกระดูกไหปลาร้าหักอย่างเดียวนะครับมักจะไม่ได้เป็นปัญหาที่ มีมีผลมากนักนะครับแต่ว่าในกรณีที่เอ๊ะเราจะป้องกันได้อย่างไรนะครับในกรณีที่มีกระดูกของไหปลาร้าหักเนี่ยนะครับโดยปกติแล้วเราก็มักจะเจอในคนไข้หรือว่าเด็กเนี่ยที่ตัวใหญ่หน่อยอย่างเช่นประมาณสัก สามพันห้าร้อย หรือว่า สี่พัน กรัมขึ้นไปนะครับซึ่งโดยปกติก่อนที่จะทำการคลอดเนี่ยเขาก็จะประเมินละอย่างเช่นว่า ประเมินว่าเด็กเนี่ยมีโอกาสคลอดยากไหมอย่างเช่นที่ว่าเป็นแบบ shoulder dystocia เนี่ยหรือว่าคลอดยากทางไหปลาร้าเนี่ยยากหรือเปล่านะครับโดยปกติเนี่ยเราก็มักจะดูอันดับแรกเลยคือเรื่องของแม่ที่เป็นเบาหวานนะครับเพราะว่าแม่ที่เป็นเบาหวานเนี่ยโอกาสที่ลูกจะน้ำหนักเยอะนะครับเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าในการประเมินก่อนคลอดนะครับหรือการทำ เอ เอ็น ซี เนี่ยถ้าหากว่าประเมินแล้วเด็กน้ำหนักตัวอย่างเช่นเกิน ห้า ห้าพัน กรัมนะครับนะหรือเด็กที่เกิน สี่พันห้าร้อย กรัมในแม่ที่เป็นเบาหวานนะครับในกรณีแบบนี้เนี่ยเราก็มักจะข้ามไปเป็นการคลอดแบบผ่าท้องคลอดนะครับหรือการทำซีซ่ามากกว่าจะเป็นการท้องเอ่อเป็นคลอดแบบปกตินะครับ อันนี้ก็เป็นข้อมูล โดยทั่วไปของเด็กที่มีกระดูกไหปลาร้าหักนะครับส่วนสาเหตุอื่นที่ทำให้เด็กเขาเสียชีวิตเนี่ยอันนี้ยังไม่ทราบเพราะว่าข้อมูลยังมาได้แค่ว่า ถ่ายเป็นเลือดนะครับแล้วก็ มีติดเชื้อในปอดนะครับก็ไม่แน่ใจว่า น่าจะมีจากสาเหตุอื่นเพิ่มเติมด้วยนะครับก็คงต้องรอข้อมูลต่อไปนะครับ